สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์จะเว้าเรื่องฝันให้ฟังเด้อจ้ะ ว่าบ่ฝันแล้ว ฝันมื้อคืนนี้ ฝันว่าพ่ออุทิศได้ทอง พ่ออุทิศได้เลสทองว่าซั่นในฝันเด้อจ้ะ เบิ่งต้นโชคเก้าชั้นแม่พิมพ์เนี่ยล่ะ ออกมาพิสดารบ่จ้ะพี่น้องเฮา ออกปานว่าอันงูแลบลิ้นเอาโลด บ่เคยเห็น ธรรมดาก็สิออกธรรมดาเด้อจ้ะ อันนี้ออกมาแบบนี้ แปลกอยู่เด้อจ้ะ บ่แม่นเฮาสิได้โชคใหญ่อีกบ่งวดนี้ ฝันดีแล้วจะเว้าสู่ฟังแบ่งปันกันเนาะจ้ะ มื้ออื่นก็เลขออกแล้ว พ่ออุทิศเฮ็ดอีหยังคือจั่งเป็นตาแซ่บตานัวแท้
เมีย
เฮ็ดอีหยังล่ะหั่น
นี่คือพ่อกล้า กินบักม่วง มาเด้อ กินบักม่วง
กำลังสิเฮ็ดเพาะกล้าเด้อจ้ะ
ตกกล้า
พากันทำงานมื้อนี้
ทำงาน
จ้ะ เตรียมแล้ว แกบดำใส่ถาดแล้ว ซึ่งแม่พิมพ์ก็ว่าฝัน เลยสิลงให้เบิ่ง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่ 16 เฮานี่ล่ะจ้ะ มื้ออื่นก็ออกแล้ว มื้อนี้เฮาสิซื้อเลขเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
ซื้อเลข
ซื้อเลขเลยมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ว่าซื้อบ่ได้อีกแล้ว ฝันว่าพ่ออุทิศได้เลสทองแม่จ้ะ มื้อวานนี้ มื้อคืนนี้
ฝันว่าจังไหน ฝันว่าได้เลสทอง
พ่ออุทิศเก็บได้อันทองคำเป็นเลส สร้อยข้อมือ
แขน
เลสแขนแหม เส้นบักใหญ่หนึ่ง พ่ออุทิศเลยไปให้ร้านทองเบิ่ง ร้านทองเพิ่นก็ไปเบิ่ง ไปเช็คเบิ่ง ทองแท้เลย ว้า เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่เส้นบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นว่าหนัก 3 บาทนี่ล่ะ
3 บาท
หนัก 3 บาท
หรือว่ามัน 30 ว่า
บาดนี้อันร้านทองเลยว่าสิขายบ่นี่ ร้านทองเขาถามนะ พ่ออุทิศว่าบ่ขายดอก เอาเก็บไว้สะสมก่อน เพิ่นว่า
โอ้ย ถืกแล้วเลย
พ่ออุทิศบ่ขาย แม่พิมพ์มันดีใจหุ่มๆอยู่ ป๊าด ก็ได้เส้นใหญ่แท้พ่ออุทิศ เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่เด้จ้ะ
ถืกแล้วเลขข่อย
มันแม่นเลขเฮาถืกแล้วบ่พ่ออุทิศ
ถืกแล้วเนาะ
เส้นบักใหญ่เปเรบเปียบอยู่ แต่ว่าก็เหลี่ยมเด้ บ่ได้ดำ บ่ได้ แต่ว่าร้านทองเขาไปเช็คเบิ่ง เขาเลยไปจุ่มน้ำยาน้ำหยังอะนะ
ทองแท้
เป็นทองแท้ เขาว่าทองแท้เลยนี่ หนัก 3 บาทพุ้นน่ะ ว่าซั่น เอ้า ฝันจั่งซี้แต่เก่าเฮาถืกก็ได้เนาะ เลขเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
แล้ว ถืกคักๆนี่แหละ
ถืกแล้ว แต่มื้อแม่พิมพ์ฝันมื้อคืนนี่ล่ะว่าจั่งใดคือบ่ฝันจักเทื่อเนาะ บาดนี้ย่างไป ไปเห็นผลไม้ บักส้มผู้ บักส้มผู้เป็นกองอยู่แหม หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เป็นกองอยู่ บาดว่าหยิบมากินสองสามหน่วยนี่ล่ะ บาดเพิ่นก็เลยเอาแนวมาครอบไว้ เพิ่นว่ามันบ่ทันใหญ่ เพิ่นว่า เทิงเห็นกล้วย เทิงกล้วยสุก เทิงบักส้มผู้ เทิงอีหยังผลไม้เต็ม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
โอ้ แสดงว่าเลขเฮาถืกแล้วจ้ะ
แซ่บแซ่บม่วง
แต่ว่าเลยเว้าสู่กันฟังจักหน่อยเนาะ พอสิได้อันหายคิดฮอดคิดถึงกัน เพราะว่าแม่พิมพ์ก็สรุปเลขกันละจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พ่ออุทิศพาทำงาน พาตกกา นี่ละ แต่ว่าพ่ออุทิศว่าเลขตัวใดเฮาบาดนี้ ซื้อแล้วนี่ ถืกคักๆ ได้ทองบาดนี้
เลขสิเลขรถตอน
พ่ออุทิศก็ฝันเกี่ยวกับรถทั้งสองคันหมดเด้ บางหันก็ฝันฮอดรถคันขาวเนาะจ้ะ ฝันว่าเขาลักมันบ่พ่ออุทิศ
มันมาขี่ไปลาว
แต่ว่าอันนี้บ่ได้เว้าให้เอฟซีฟังดอก กำลังสิเว้าในคลิปของแม่พิมพ์นี่ล่ะ พ่ออุทิศฝันว่าจังใดก็
มันมาขี่ไปเที่ยวลาว เพราะว่าได้ไปเที่ยวลาวไปเอาเลข นำแม่แตน แม่แตนขายปลาทู ไปบ้านเพิ่น ไปเอาเลขที่บ้านเพิ่น
คือว่าจอดไว้บ่ มันหายบ่
ไปเอาเลขอยู่บ้านเพิ่น แล้วก็บ้านก็เลย เลขมันบ่ เลขอยู่ตรงหน้าเพิ่นแล้วว่า พาข้าวไปหน้าไปเอานำอาจารย์อยู่หน้าเพิ่น เขาเจ้าถืกสุกสองงวดแล้ว ก็เลยไป ไปแล้วบัดนี้อัน ได้ไปเอาเลขได้แล้ว ก็เลยว่าชวนเพิ่นขี่รถมานำ ขี่รถคันนั้นขาวนี่แหละ คันทะเบียน 8183 ขี่ไปละบาดนี้ สิไปบ้านเพิ่นเพิ่นเลย ขี่เลยไปเมืองลาว กายทางเลี้ยว มันฝุ่นหลายสัตว์ในฝัน ฝุ่นหลาย
เลขรถเฮาคันนี้ 8183
ขี่ไป ขี่ไปฮอดเมืองลาวไปแล้วบ่มีหม่องกลับรถ ขี่ไปไปฮอดกงสุลเขาพุ้นน่ะ ขี่ไปเฮ็ดจั่งใดเขาผ่านมาเมืองลาวแล้วนะ ผ่านมาเมืองลาวแล้ว เสียค่าปรับหลายปานใดถามเขา ก็เลยขึ้นไปทางนั้น เข้าไปในห้อง มันอยู่ทางสั้น เป็นคือเฮือนโบราณ ขึ้นไปแล้วไปถามเขา เขาว่า เออ บ่ยาก เดี๋ยวผมจัดการให้ ว่าซั่น ขึ้นไปแล้วไปเสียค่าปรับ เขาเขียนกระดาษนี่ให้ แต่ว่าเขาบ่รู้จักบอกจักบาท เดี๋ยวกลับรถลงมา เดี๋ยวสิพาอัน เดี๋ยวรถกลับมารถบ่เห็น
รถเสียว่าติ
เขาลักเอาหน้าตาเฉยเลย ไปเมืองลาวเนี่ยว่าลักเอาหน้าตา
เว้าทินเบิดคำสิเว้าติ เฮ็ดหน้าโซโลอยู่
เลย
ฝันเกี่ยวรถสองคันที่จังหวัดนี่ แม่พิมพ์มาฝันว่าเราได้ทอง
มันสิออกรถคันไหนจังว่าว่าอยู่
อันนี้พ่ออุทิศฝันเกี่ยวอยู่เด้จ้ะ ฝันเกี่ยวรถสองคันที่จังหวัดนี่ คันนี้ฝันว่ามันเสีย ไปเสียอยู่เมืองลาวเพิ่นว่า 8183 คันนี้ก็ฝันเกี่ยวว่าอัน ขี่รถเหาะเพิ่นว่า ลอยขึ้นเทิงฟ้า อ้าว เอฟซีพิจารณาซอยกันเด้อจ้ะ เว้าสู่กันฟังซื่อดอกจ้ะ แต่ว่าก็ว่าสิซื้อกันมื้อนี้ละ ซื้อเลขก็ได้ ฟ้าวซื้อไปก่อนมันสิอั้นเนาะจ้ะ ว่าสิซื้อเลขเจ้าของนี่ละ เอฟซีก็ฟังซื่อๆ เด้อจ้ะ บ่ต้องว่าอันมาตามทุกคนดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้เนาะ ดวงไผดวง ไปจั่งใดมาจั่งใด แม่พิมพ์ก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปัน พอให้หายคิดฮอดคิดถึงล่ะจ้ะ มื้ออื่นก็เตรียมลุ้นเฮาโลด ที่เด็ด ช็อตใดช็อตเด็ด จัดไปโลดจ้ะ ตามดวงตามวาสนาเฮานี่ล่ะ นี่เด้อจ้ะ ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เลขพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ 183 แม่พิมพ์ฝันว่าลาวได้ทอง ถึงลาวฝันว่ารถลาวเสีย อีกคันหนึ่งก็ 58 ท้ายมันเด้อจ้ะ 258 นี่ล่ะ ก็จะซื้อเลขรถเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ามาฝันแบบนี้ พ่ออุทิศว่าบ่แม่นเลขลาวถืกละบ่ ลาวว่าจ้ะ 183 83 18 58 นี่ล่ะจ้ะ จัดเค็งๆ เลยล่ะ สองตายายนี่ มักคักล่ะจ้ะ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อจ้ะเด้อ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ลุ้นอีกมื้อหนึ่ง มื้ออื่นก็เตรียมเฮได้แล้วเฮาจ้ะ สำนักใดสิเข้าสิดังสิเด็ด ก็จับตามองเบิ่งดีๆ จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่น ถ้ามีช็อตเด็ดช็อตใดก็จะฟ้าวลงให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ก็จะตามติดตามเบิ่งว่า ของผู้ใดสิมาเพิ่มเติมอีกบ่ พี่น้องเฮาก็จับตามองติดตามกันไปดีๆ เด้อจ้าเด้อ ให้โชคให้หมานนำกันทุกคน งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เฮานี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็ลงเลขแม่พิมพ์ฝันนี่ละ ฝันดีว่าพ่ออุทิศได้ทองแล้ว เส้นบักใหญ่หนึ่งหนัก 3 บาทว่าซั่น ไปให้ร้านทองเบิ่งเขาก็ว่าทองแท้อยู่ แต่พ่ออุทิศบ่ขายเด้อจ้ะ เทิงเห็นหมากไม้หมากหยังเต็มเป็นกองเป็นกอง เทิงกล้วยเทิงบักส้มผู้ ก็ถือว่าเป็นฝันดีแล้วเนาะจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคน ว่าวันที่ 16 เฮานี่ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ